สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวเลอลูกชาวสวนค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ที่ไหนคะออมสิน
ไหตากค่ะ
ไม่ใช่ค่ะออมสินเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แมวไฮ
ตา
ตาก
ก โคตรโป๊เลยอ่ะ
เส้นทางมันก็จะค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ กับบ้านไฮตากของเรานะคะ หากนั่งมาไม่ดีก็จะมีอาการเมารถได้นะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะอยู่นิ่งๆ ห้ามเล่นโทรศัพท์นะคะทุกคน อันนี้คือทางทางเข้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ละ
โอ้ ดูบ้านหลังนี้สิคะเขาปลูกอะไร ว้าว ปลูกบอนค่ะทุกคน
ขายจ้า
ขายจ้า ต้นเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้คือถึงแล้วเหรอคะ
เขาเรียกว่าตำบลลาดข้างนะคะ บ้านไหตาก
ไฮตากอะไม่ใช่ไฮตาก โอ้
เข้าวัดไปอีกนะ
โห อยู่ อยู่ เอาจริงๆนะคะ อยู่ไกลมากเลยนะคะ โอ้ มีเสียงน้ำด้วย
ใช่ไหม
ทะเลภูเขาค่ะ
อื ม อืม นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ไฮตากนะคะ ว้าว อืม โอ้โห ยอดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สวยมากค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะพาไปที่ร้าน Coffee de ไฮตากนะคะเดี๋ยวพาไปเดิน ลงไปกันเลยค่ะ ทางลงนะคะ
อืม โอ้ สวยมากเลยนะคะ ค่ะ จากที่เราเดินมาถึงที่ไฮตากนะคะ เดี๋ยวเอ่อจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อ Coffee de ไฮตากนะคะ อ่าตอนนี้เราก็เดินลงมาจาก ทางข้างบนแล้วนะคะ คือทางข้างบนเนี่ยสวยมากนะคะทำจาก น้ำเต้านะคะ น้ำเต้าแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อ อีฟไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าที่จังหวัดเลยมีแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอ่าบรรยากาศภายในร้านกาแฟกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ทางเข้าร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะอืม อืม อืม โอ้โหบรรยากาศคือ ดีมาก อากาศเป็นยังไงบ้างคะออมสิน
บรรยากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เหมาะกับการมาเที่ยวมากค่ะ แต่
ใช่ค่ะ
ก็ดูโล่งๆ
ไหนเราไปดูนางแบบของเราเนี่ยคะ
นมสดอีฟ
อืม
อีฟของอีฟ
อืมค่ะ โอ้โห
น้ำบอก
อืม งามบ่อนะคะ ภาษาเลยแปลว่า
โอ้โห
<laughs> งามบ่อนะคะ ภาษาเลยแปลว่าสวยไหม
จ่ายตังค์ให้ยัง ยังไม่ได้จ่ายใช่ปะ
ใช่
หนูไปเอาเก้าอี้หน่อย แล้ว เก้าอี้อยู่
อืม เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
วิวดีมาก
คือจะบอกเลยว่า อยู่ที่นี่เรารู้สึกรู้สึกสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแดด เป็นลมเย็นๆนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนได้มาตอนช่วงที่แบบฤดูหนาวๆนะคะ ทุกคนจะได้สัมผัสหมอกแน่ๆเลยค่ะ นี่ อื
โอ้โหสวยมาก
ม ใช่ค่ะ สวยมากจริง ยิ่งภูเขาทางโน้นนะคะ อืม สุดยอดค่ะ
มีเต็นท์ให้พักด้วยนะคะทุกคน
หนึ่งสองสามพี่หวานสอง
บางว่าบอกได้พูดเท่าเฮ็ดทา โอเค โอเค ขอในซ้ายแล้วกัน
บอจะเซลฟี่ให้เกียร์เนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะ กับคลิปให้ตากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่เพจสาวเลยลูกชาวสวนได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย รีวิว ลืมไปแล้ว
ไปเฮ็ด
นะ บางหนึ่งไปไป